พื่อนๆมื้อนี้พะมาทักทายเพื่อนๆบรรยากาศสี่องศาพี่น้อง ไอ้บ่มันสี่ลบสี่ ลบสี่ค่ะพี่น้อง อากาศติดลบเนาะค่ะบ่ได้บวก นี่ค่ะ ลบสี่องศาสี่โมงแลงค่ะพี่น้อง เวลาช้ากว่าเมืองไทยนี่ อ่า ตอนนี้ห้าชั่วโมงเนาะค่ะ นี่ มาเอาฟืนพี่น้อง มาเอาฟืนบ้านป่าจะได้ประหยัดค่าไฟค่าน้ำมันค่ะ บ้านหลังใหม่แม่สมอ่าในเมืองนี่ใช้ระบบ อ่าใช้น้ำมันเนาะค่ะใช้น้ำมัน เปลืองนะคะน้ำมัน ถ้าบ้านใดใช้ฮีตเตอร์ก็เปลืองค่ะ แต่ว่าคอนโดแม่สมใช้ฮีตเตอร์กับจุดฟืน นี่ค่ะ เดือนที่ผ่านๆมาที่เว้าให้เพื่อนๆฟังนะคะ บ้านบางหลังหลังใหญ่กับค่าไฟ ห้าร้อยยูโรกว่าคือว่าล่ะค่ะสองหมื่น อ่าพวกแม่ส้มกะ จุดฟืนเนาะค่ะ เอาฟืนไปจุดเพื่อประหยัดค่าน้ำมันประหยัดค่าไฟค่ะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย เอาอันนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งพี่น้อง กระต่ายพี่น้องกระต่ายเพิ่นบ่มีอาหารหน้าหนาวเพิ่นมากินเปลือก เปลือกแอปเปิลเปลือกอันนี้ต้นแพเนาะค่ะ ต้นแพพี่น้องกิน ปีที่แล้วแม่ปีนี้แม่สมบ่ได้ล้อมไว้แม่สมปลูกปีที่แล้วบ่เห็น บ่เห็นกระต่ายกินนึกว่าบ่กิน กินไหมพี่น้องนี่ต้นแพ เพิ่นบ่มีอาหารนี่หน้าหนาวมีแต่หิมะ กระต่ายมาแทะกิน เปลือกแอปเปิลเมิด นี่พี่น้องล้อมตะข่ายไว้ จังซั่นกระต่ายเพิ่นแห่นกิน กระรอกก็ยังก็กินเม็ดสนพี่น้อง ปีนขึ้นไปทั้งต้นสนกินเม็ดสน แต่ว่าต้นนี้บ่เห็น อ่าลูกสนเนี่ยเพิ่นจะมีเม็ดใดคล้ายๆเป็นถั่วมันๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งต้นแอปเปิลแม่ส้มต้นนี้กระต่ายแทะ นะ แทะซุปปี โอ้ย <coughs> กระต่ายพี่น้อง กระต่ายแทะกินเปลือก แอปเปิล นี่ อันตรงนี้เอาล้อมไว้ ปีที่ผ่านๆมา กระต่ายก็เคยแทะ บางเที่ยล้อมไว้ต่ำๆหิมะมันสูง เขาคิดว่าหิมะมันบ่สูงปานนั้น มันก็ไปแทะอยู่สูงๆพี่น้อง นี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศบวก หิมะก็ ไหลลงจากหลังคาแล้วค่ะ นี่ แต่ว่า ตอนที่แม่สมทายอยู่นี่ลบสี่เนาะค่ะ แต่ว่าอากาศก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง อากาศเริ่มดีแล้ว นี่ ฟืนพี่น้องนี่ เอาไปอาทิตย์ละนี่ละใส่ได้อาทิตย์เดียวได้นี่ สิบเอ็ดถุงค่ะไหนนี่ ถุงอีเกียไหมถุงใหญ่ๆนี่ ฟืน ใช้ได้อาทิตย์เดียว ฟืนกับเมิดแล้วพี่น้อง แฟนแม่สมสิไอเลื่อยเอาไอ เลื่อยเอาบ้านพักฟืนมันเป็นอันเก่านะคะ มันทันในเมิดหนาวเที่ยฟืนบ่พอ แต่ละปีก็ต้องเตรียมฟืนไว้พี่น้อง นี่เดือนเดือนพฤษภานี่ อ่าฟืนจะแห้งดีค่ะ เดือนพฤษภานี่ก็จะเริ่มตัดฟืนเตรียมไว้สำหรับหน้าหนาวแล้วค่ะ ก็ตัดในป่าเจ้าของนี่แหละค่ะ ถ้าได้ซื้อฟืนก็ แพงคือกันค่ะพี่น้อง ซื้อฟืนก็แพงแต่ว่าแม่สมดีแน่ เอาฟืนจากป่าเจ้าของนะคะ นี่ ป่า พอตัดพอตัดฟืนออกแล้วก็ อ่า เอาเป็นพื้นที่สำหรับ ไว้เพาะปลูกเนาะค่ะ นี่ลง ลงปลูกผักแม่สม ตรงนู่นเป็นบลูเบอร์รี่เนาะค่ะบลูเบอร์รี่ที่ ขายตามห้างบ้านเฮาไหมคะบ่แม่นบลูเบอร์รี่ป่าที่คนฟินมาเก็บเด้ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ที่เฮา อ่าซื้อกินแซ่บๆในห้างค่ะ นี่นะคะเนาะ ทะเลสาบน้ำจืดก็ยัง สามารถเล่นสกีเดินบน ทะเลสาบน้ำจืดก็ยังได้อยู่เจาะน้ำแข็งตกปลาได้ขับรถได้ค่ะ กลัวน้ำแข็งบนทะเลสาบน้ำจืดจะละลายกะ พุ่นละค่ะประมาณวันแรงงานวันที่หนึ่ง พฤษภาเนาะค่ะ นี่ สามารถเดินเล่นได้เดี๋ยววันหลังแม่สมลงไปแม่สมจะ อ่าถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ น้ำแข็งก็หนาพุ่นละพี่น้องหนาเป็นเม็ดพุ่นละ ใต้น้ำแข็งลงไปนี่ก็จะ เป็นน้ำค่ะ หน้าบ้านแม่สมน้ำลึกสุดกับประมาณ เก้าเมตรละค่ะแต่ว่าอยู่เกาะนี่ลึกสุดประมาณ ยี่สิบเมตรอยู่นี่น้ำจะตื้นก่อนนะคะตรงนี้เป็นทะเลสาบน้อย ตรงเกาะแม่สม ทะเลสาบตรงนั้นมันใหญ่ค่ะมันไหลไปลงทะเล นี่นะคะเบิ่งเต่าแม่สม <laughs> แม่สมลองจุดฟืนเบิ่งค่ะพี่น้องเอาเอาบ่แม่นฟืนดอกเอาขยะมาจุดถุงใหญ่นึง เอาขยะแล้วก็ฟืนดนดนนึง เขาลองลองมาอันจุดเบิ่งว่าเตามันใส่ได้บ่ใส่ได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าเดือน พฤษภานี่แม่สมกล้า กล้าผักอหย่างแม่สมก็ต้องกล้าในโรงเรือนเนาะค่ะเพราะว่าด้านนอกกลางคืนก็ยังมีอากาศติดลบอยู่ ก็ยังบ่ได้ค่ะ ด้านนอกผักจะสามารถเอาไปปลูกได้ก็เดือนมิถุนาเนาะค่ะ มิถุนาถึงสามารถเอาผักไปปลูกด้านนอกได้ ถ้าพฤษภานี่ อากาศกลางวันก็บวกอยู่ค่ะ แต่ว่ากลางคืนก็มีบางวันที่ อากาศสามารถเป็นศูนย์องศาอยู่ อากาศติดลบอยู่ค่ะ พฤษภาบางวัน ถ้าผักบางชนิดที่มันทนหนาวเช่นคะน้าหรือว่า อ่าอหย่างวะผักอหย่างที่ใบยองๆไหมผักเคลน่ะ ก็สามารถปลูกได้แต่ว่า อ่าเฮามื้อใดอากาศ เย็นอากาศติดลบเฮาก็ต้อง ใส่ผ้าคลุมซอยค่ะผ้าขาวๆที่มาให้ความอบอุ่นอบอุ่นนะคะ ถ้าอากาศติดลบนะคะ ถ้าอยากปลูกเดือนพฤษภา มื้อใดไอ้กลางคืนอากาศติดลบหรืออากาศหนาวเราก็ต้องใส่ผ้า ผ้าไอ้โตที่ว่าล่ะค่ะซอย มีเตา นี่ค่ะ แม่สมมาทำความสะอาดค่ะทำความสะอาดโรงเรือน เก็บเมล็ดไอ้ ผักซีป้อมตรงนั้นบริเวณนั้นมีผักซีป้อมค่ะท่านได้เก็บเอาเม็ด แล้วก็เอาต้นของผักซีป้อมมาเผาทำความสะอาดเตรียมไว้พี่น้อง อันนี้เป็นถังน้ำหมักเนาะค่ะ เศษอาหารเศษเปลือกแอปเปิลเปลือกผลไม้ต่างๆแม่สมก็เอามาเฮ็ดน้ำหมักหัวปลา อาหารกินบ่หมดขนมปังเสีย <coughs> เอาหมักแล้วก็อยู่ในป่าก็มีถังใหญ่ถังหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันเข้าไปไอ้มันเต็มแล้วในป่าแล้วมันก็เข้าเอาไปเทยากแม่สมก็เลยเฮ็ดอีกถังหนึ่งตรงนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ไอ้โรงเรือนนี่ก็ บ่ได้รื้อหลังคาออก อืม เพราะว่าบ่มีเวลาถึงลองเบิ่งค่ะ มันก็ รั่วอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็สามารถทนทานได้ดีอยู่ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง พลาสติก แต่ว่าก็บ่รู้รุ่นใดก็ทนทาน เพราะว่า หิมะหนามากค่ะ แต่ว่าช่วงตรงนี้มันรั่วนะคะ หิมะหนามาก ก็ทนทานอยู่ ขาดปล่องหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวค่อย ซ่อมเอาประมาณ เดือนเมษา จั่งเอาเทปมาติดแล้วก็เอาพลาสติกติดอีก คลุมอีกชั้นเนาะคะ จะได้หนาขึ้น ความอบอุ่นได้ดีขึ้นค่ะ นี่นะคะเนาะ เอาให้เบิ่ง ข้างๆอันนี้เป็นใน มะระพี่น้องมะระมะระจีนบ้านเฮามะระจีนไหม เออขมๆนี่ เดี๋ยวน้ำหมัก อยากเบิ่งน้ำหมักบ่สิพาเบิ่งน้ำหมักตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งดอกวะ ยุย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  เศษอาหารนี่ยังก็เอามาเทนี่แหละพี่น้อง <laughs> อันนี้มันเป็นเอาเอาแม่ส้มเอาหิมะ เอาหิมะคลุม แต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดโดนๆมันกลายเป็นน้ำส้มเป็นอีหยังแล้วมันก็บ่ ช่วงตรงใส่กลางมันก็บ่แข็งดอกพี่น้อง ถ้ามันเป็นน้ำส้มว่าถ้ามันกลายเป็นแอลกอฮอล์ อันนี้เพิ่งมาเทนะคะ มันก็เลยแข็ง แม่ส้มเลยเอาหิมะโปะไว้ด้านหน้า เพื่อว่าเวลาไอ้ ไอ้อากาศอุ่นหิมะจะได้ละลาย เอาน้ำผสมจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะนะ อันนี้ เป็นหม้อน้ำร้อนพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เทน้ำถิ่มช่วงก่อนจะเข้าหน้าหนาว ในนี่มันเลยเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งกว่าจะละลายกับพุ่นละพฤษภาพุ่นละ อันนี้เป็นเตาช่วงที่จุดนี่ฮ้อนนะนี่ฮ้อนนะนะคะ นี่เอ้ยนี่ค่ะ เอาฟืนใส่นี่นะคะ แม่ส้มเอาขยะใส่นี่แหละพี่น้อง เอามาลองจุดเบิ้ง ใส่งานได้ดีอยู่ โอเคนะคะ พามาชมบรรยากาศบ้านป่า มาเอาฟืนถึง มาพักผ่อนนำค่ะ อากาศบ่หนาวปานใดมาอยู่ได้อยู่ ค่ะ จุดฟืน แล้วก็ช่วงที่บ่ได้อยู่ก็เปิดฮีเตอร์น้อยไว้อยู่ค่ะ อุ่นบ้านไว้อยู่ นี่ค่ะโอเคนะคะเนาะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเอาความเย็นมาฝาก <laughs> เอาความเย็นมาฝากพี่น้องเมืองไทยเฮานี่ค่ะเตา นี่ปลูกหยังก็บ่ได้พี่น้องเป็นหิมะหมด ยังบ่สามารถปลูกได้นะคะแต่ว่าแม่ส้มกะกาพวกเบี้ยพริกเบี้ยหยังไว้ในบ้าน แล้วค่ะ ไว้ในบ้านแล้วก็เปิดอ่า เปิดแสง ยู วี ให้นิดนึงนะคะเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจังใด โอกาสหน้า พ้อกันใหม่พี่น้อง แวะมาทักทายเพื่อนๆ หาเพื่อนคุย <laughs> หาเพื่อนคุย <laughs> อยู่ในป่าผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเนี่ย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ